โอละนอ เออละอ้วนส่วนเอ้ยแก้มอายอ้วนส่วนแก้มเอ้ยแก้มอ้วนส่วนเอ้ยแก้มอายอ้วนส่วน ละมือนี้จังแม่นมวนฉลองบุญศรัทธามาพร้อมหน้าพร้อมตาละเครือข่ายสายญาติโคศกขึ้นประกาศเป็นพิธีก่อนผู้ใหญ่บ้านเปิดงานละหมอลำขึ้นต่อละว่าเลยโอละนอ แบบหมอลำก่อนมาเป็นตาอ่อนซ่อนในมาฟ้อนมามวน นำกัน พี่ โอ้ยละนอ ละนวล เอ้ย แม่นว่าโนนายขันฟังเด้อทานสถาทุกท่านฟังเด้อทานสัทธาทุกท่านสลาทานบาทเดียวขโยให้พระสงฆ์พุทธองค์กจังว่าโนเก้าสี่ก่อนเก่ากันนานคำว่าทานก็แม่นกันทำบุญซอยหนุนจุนเกลือจุนเกลือสลาเจือจานให้ขันจีใจเพื่อแผ่นับนั่นเด้อนับแต่ของเครื่องใส่กับท่านได้สู่แนวใจนั่นเด้อใจใสงามอยู่แล้วบ่มีสิ่งขืนขาดขืนขัดปฏิบัติจำของเตโบราณตังหวังนั่นเด้อหวังกุศลน้ำอยู่น้ำอยู่สู้ไปให้หมดฟังสวรรค์เป็นบอนจังเมื่อหาตายท่านทั้งหลายนั้นผู้มาฟังก่อนล้ำก่อนแล้วแต่ตอนไผมันบนฉันเลี้ยนใดนี่ละเมหมอลำมีหลายล้น หลายล้นโอ้ยหลายคนคู่แต่งยังบ่ข่าวบ่แจ้งแดงเล่ต่างกันให้นั่นเด้อให้เจ้าฟังบนบ้านตอนแม่นโปร่งใสไผนั่นเด้อไผผู้ทำความดีจังสิมุนบุญอยู่คิดเบิ่งหนูตั้งแต่เฮาท่านให้ขันหมูมากะไก่ท่านน้อยน้อยท่านใหญ่ๆยะโจกูยากไรก็ยังได้ส่วนบุญแต่เก่าบุญแต่ไม่ก็พอเห็นบุญจำเป็นของที่อิ่มในใจปลื้มบ่หลงลืมใจแก้วชมทำสีสองทำความดีจังว่าเหตุถูกต้องบุญสีถูกบุญทำบุญสีสำเร็จใดมีอยู่สามทางหนึ่งคือกันท่านให้แนวใดทุกอย่างท่านนี้อย่างก็ได้ใจตั้งต่อนำเงินคำของเสียผ้าบ่ได้ว่ากันท่านท่านคือการทำบุญซอยหนุนจุนคำสองให้จำศีลหารักษาเอาไว้ว่าสามให้พระวานาจิตใจคงที่มันถึงขันมูโตพุทโธสามหน่วยแก้วคอยแต่ตามทางศูนย์กลางใจเช่าพูดให้หำฮ้อนเล่นแก้ว เห็นแจ้งจังสิเห็นภายใต้พระธรรมใสสูงเด่น นี่ล่ะพอจังสิเห็นภายใต้พระธรรมใสสูงเด่นมองเห็นธรรมข้าเจ้าเงาเสาบ่บางลาดนั่นเดอลาตะนั่งหน่วยแก้วมีอยู่ทางสามองค์พุทโธธัมโมพัมสังโฆพร้อมไกว่าจ๋าใจน้อมใจน้อมสาลานั่งที่เพิงบ่เมาเหลืองโลบเลี้ยวเที่ยวเข้าป่าน้ำสามประการหน่วยแก้วนิ้วยืดถือลักนักเนในธรรมังโตจิตใจตั้งท่านท้องไหลปงไว้ปงไว้ในท่านทำจบประกอบทุกสิ่งล้วนเอ้ยเขาแจ้งส่องใสแม่เอ้ยแม่สลาท่านฝากไว้ยามเมื่อเฮายังดับชีวังสังขารสู่สวรรค์ไม้พุนบุญนั้นเด้อบุญสิพาไปขึ้นวิมานท้องเทิงแทนเทวดาเราล้อมไอ้หอมหุ่มแหนแหนไอ้หอมหุ่มแหนเสน่ห์แค่ควรแค้นส่วนทางโลก บ่นั้นนา โอ้ย โอ้ยละน้อ ละบุญเอ้ยบุญบุญของเฮาทำไว้บ่ไปใส่เด้คุณพ่อ ละบุญที่เฮาสั่งก่อมาทำทานมือนี้ สินำ สู่สวรรค์นอแฟนฟังเอ้ย โอ้ยนอ โอ้ย นอ ละนี่ละเนาะคุณพ่อคุณแม่เอ้ยเพิ่นมาท้านั่งเมปาริสุทังเฮาทานหยังก็ได้เฮาทานสิ่งทานของเฮาทานเงินทานทองเข้าปากก็ยังได้ละเฮามีใจใส่แล้วทานหยังก็ได้อยู่ทานให้แก่ท่านพระครู ทานให้คนทุกข์ให้พระลาได้ดอกทอกันละคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจออกจากบ้านอย่างไวๆสิมาทานชวนลูกหลานมาทำบุญสร้างกุศลเอาไว้ ละเฮามีใจใส่แล้วให้กินทานเอาไว้ แน่ อยู่ไปดนกะสิเยมาแม่คอยท่านบ้านเฮายังบ่ได้อยากโอ้อาวมาทำบุญเอาเพ่นทุนมันย้ำตายย่านอบายมันมาไกลละเฮามีใจใส่แล้วให้กินท่านเอาไว้แน่เป็นเข้าถงบัดยามแก่คือแสงเทียนส่องไต่บันไดขึ้นสู่สวรรค์อย่ากินน้ำตั้งแต่บ้านกินน้ำสิ่งกินน้ำของกินน้ำเงินน้ำทองสิ่งของอยู่ในบ้านและคิดน้ำหลานกินน้ำเขาเฮาเอาไปบ่ได้ดอกทานผู้ฟังลำเอ๋ยแม่มานนจังขอบอกน้อพี่น้องทำบุญ ไว้ บาทาตายน้อละยายเอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยลาน้อ จังว่านั้นพี่หมอลำจังว่านั้นพี่หมอลำน้องนี่เลี้ยวเห็นหน้าเข้ามานั่นยิ้มเป็นแวนเอายิ้มเป็นสีเป็นแวนน้องนึกว่าแฟนอีน้องมาแล้วบ่แม่นเลยเป็นผู้บุญมนุนสร้าง สมมานน้องมันตำแสนจีตาสาละโนแม่คำแสนจีตำสาละโนไม่อยู่ขันสู้ขึ้นแม่นบ่ถึงพ่อสูงเทิงเมื่อหน้าบ่บ้านเจ้าเฮืองเหือไผอยากเมื่อความห้อง กับน้องบ่ว่าหยังจัดเพิ่นมันเป็นจัดโพ จัดโตลำเป็นจัดพาวไผเดโนสิมาจับจงนาวเอาผ้าเอาเขาเสโพนั่นดอกวานานวลในนาหางตาละเป็นสีเมยเกยเมื่อเป็นเขยหน้าผือคำบ่โอ้ยหรือบ่พอแต่เจ้าขลือบ่พอกะใจอายกะใจอาย
ครับแม่สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บผมอ้ายหมอแคนสวัสดีครับผม
จ้า
ครับพี่น้องที่ล่ำจบลงไปหั่นสุดยอดศิลปินแห่งเมืองอำนาจเจริญเฮาให้เพิ่นแนะนำตัวว่าคุณแม่เฮาชื่อว่าจั่งใดครับผม
ค่ะดิฉันแม่มนูหน่อยเสียงทองค่ะ เป็นหมอลำมาจากบ้านนาผือตำบลนาผือค่ะ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญเฮานี่ล่ะค่ะ
อำนาจเจริญ ครับผมหมอลำสุดยอดหรือเมืองอำนาจเจริญเมืองหมอลำพี่น้อง มีแต่ศิลปินพื้นบ้านเฮาบรมครูที่ยังรักษาศิลปะการแสดงด้านหมอลำเฮาแม่ลำมาแต่อายุจักปีครับผม
แม่ลำมาแต่ออกโรงเรียนที่แรกค่ะลูก ออกโรงเรียนที่แรกจักปีให้ลูกนะ
ออกโรงเรียนที่แรก
ออกโรงเรียนที่แรกแม่ก็ไปเรียนลำนะลูก
โอ้ย ครับ
แม่ก็ไปเรียน
จบป.4 บ่หรือจบป.4
จบป.4 ค่ะลูก จ้า
จบป.4 ไปเรียนลำ ปัจจุบันนี้อายุเท่าใดแม่
ปัจจุบัน 67ค่ะลูก
67 ปี
ค่ะ
อายุการลำบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง 50 กว่าปีแล้วตั้งแต่เป็นหมอลำมาเนาะแม่
ค่ะค่ะค่ะ
50 กว่าปี ถือว่าเป็นบรมครูคนได้พี่น้อง
จ้ะ
ปัจจุบันนี้แม่ยังรับงานลำบ่ครับ
รับอยู่ค่ะลูก
รับอยู่เนาะแม่ที่นี่ถ้ามีลูกศิษย์สนใจอยากมาเรียนลำนี่แม่รับบ่
รับอยู่ค่ะ รับอยู่ค่ะ
รับอีกบาดที่นี่สมมุติคันลูกศิษย์มาขอเรียนลำนั้นมีค่าใช้จ่ายบ่แม่
ค่ะ มีกะบ่หลายดอกค่ะลูก
เล็กๆน้อยๆเนาะ
เล็กๆน้อยๆค่ะ
ค่าน้ำค่าข้าวค่าน้ำครับพี่น้องมาเรียนลำนี่ต้องมาอยู่มากินนำ
แม่นค่ะลูกแม่ แม่น
ก็สิมีเล็กๆน้อยๆค่าข้าวค่าน้ำต่อบุญแทนคุณครูบาอาจารย์
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาเฮาหรือว่าศิลปินที่สนใจอยากมาต่อยอดกับคุณแม่มนูนแม่หมอลำมนูนเฮาแม่ยินดีถ่ายทอดให้พี่น้อง ปัจจุบันนี้แม่ลำคู่ไผส่วนมาก
ลำครูก็อาจารย์วิไลก็อาจารย์บุญรวมหลายคนค่ะ
หลายคนเนาะ
ค่ะหลายค่ะ
แล้วแต่เจ้าภาพสิจัดใส่
แล้วแต่เจ้าภาพสิจัดใส่ค่ะ
ครับ ทีนี้ถ้าพี่น้องเฮาสนใจอยากติดต่อจ้างแม่นี่ติดต่อได้จั่งใดแม่
ติดต่อ
เบอร์โทรศัพท์บ่
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับเบอร์ใดแม่บอกพี่น้องเฮาเลย
0892813812 ค่ะ
ครับพี่น้องที่ฟังจบลงไปหันเป็นลำทั้งสั้นลำทั้งลองแล้วก็ลำทั้งเตย
ค่ะ
พี่น้องให้อยากให้กำลังใจแม่มนูนเฮาโทรศัพท์มาให้กำลังใจได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่แม่เว้าไปวังหันนี้โทรมาเยี่ยมยามถามข่าวหรือว่าอยากติดต่อว่าจ้างงาน หรือพี่น้องสิคอมเมนต์หรือติดต่อมาทางช่อง YouTube รากแห่งศิลป์ตามรอยศิลปินพื้นบ้าน หรือช่อง YouTube ของโจโจเฮาหรือช่อง YouTube มาเด้อฟังลำพี่น้อง นั่นคืออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมเฮาช่อง YouTube รากแห่งศิลป์ตามรอยศิลปินพื้นบ้าน เป็นหยังคือมีช่องหมอลำพื้นบ้านเฮาผมมีแนวคิดอยากอนุรักษ์ไว้พี่น้อง หมอลำเฮาเผาถิ่มเป็นร้อยๆแล้วบ่มีโอกาสเนาะแม่
ค่ะ
บ่มีฮอดรูปได้เห็นบ่มีเสียงฮอดได้ฟังครูบาอาจารย์สมัยก่อน คือเทคโนโลยีสมัยก่อนมันบ่มีสิมาถ่ายรูป มันบ่มีสิมาถ่ายวิดีโอ มีแต่อัดเทปอัดแผ่นเสียงเฮาก็เลยบ่มีโอกาสได้เห็นหน้าครูบาอาจารย์หมอลำเฮาเพราะฉะนั้นผมเลยตามมาพี่น้องหมอลำหรือว่ากลุ่มศิลปินหมอลำพื้นบ้านเฮาที่บ่มีโอกาสได้ออกทีวีที่บ่มีโอกาสได้ถ่ายทอดให้พี่น้องทั้งต่างประเทศหรือว่าพี่น้องทางอื่นได้เห็น เพราะว่าหยังเพิ่นขาดหยังขาดในเรื่องของโลกโซเชียลที่สิเข้าถึงพี่น้อง เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาเป็นตัวแทนพี่น้อง มานำพี่น้องให้ได้เห็นว่าอำนาจเจริญเฮายังมีหมอลำที่ยังคงลำยังอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมทางด้านหมอลำก่อนไว้ให้พี่น้องได้เห็น ถ้าพี่น้องมักกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจไอ้หมอแคนเฮาชื่อว่าจังไดครับผม
หมอแคนโนดครับ
หมอแคนโนดหรือหมอแคนวีรยุทธ์สุเลิศบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง พี่น้องสิเห็นเป่าแคนให้ศิลปินแห่งชาตินั่นคือคุณแม่ชวีวรรณดำเนิน หมอแคนผู้นี้ล่ะ ปัจจุบันนี้เป็นหยังเพิ่นคือบ่ค่อยได้เข้าในวงการห่างเหินมาเนื่องจากคุณแม่เพิ่นบ่สบายได้มาดูแลคุณแม่อยู่ที่บ้านบ่อบุครับ บ้านบ่อบุจังหวัดอำนาจเจริญเฮาก็เลยบ่ค่อยได้ ไปออกทีวีบ่ค่อยได้ไปออก ร่วมกับศิลปินหลายๆท่านที่เพิ่นเคยทำงานมาก่อน มื้อนี้ผมมาย้อนรอยพาพี่น้องตามเบิ่ง ตามมาฮอดบ้านฮอดซอง ตลอดทั้งหมอลำหมอแคนเฮาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมกับคุณแม่มนูน ก่อนสิลากัน เดี๋ยวให้แม่มนูนฝากกับพี่น้องเฮาซะก่อนว่าเกี่ยวกับหมอลำเฮา แม่อยากฝากหยังให้พี่น้องเฮา
ค่ะ แม่มนูนกะ ถ้ามีการมีงานกับคุณพ่อคุณแม่กะจ้างได้เด้อค่ะ หากะได้ค่ะ ค่ะ ไป
หากะไปเนาะ
หากะไปค่ะ
หากะไปพี่น้อง ครับ สำหรับ
ค่ะ
มื้อนี้ผมกับทีมงานหมอลำหมอแคนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ